พอมีเรื่องหนาหูกันขึ้นมานะ ราคา เซเว่น แอนด์ ไอ เมื่อวานนี้นะ บวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะการซื้อหุ้นคืน อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนครั้งสำคัญ
ล่าสุด เซเว่น แอนด์ ไอ ประเทศญี่ปุ่นนะครับบอกว่าจะทำดีลซื้อกิจการโดยผู้บริหารครับโดยจะทุ่มราคาแพงกว่าถึง เก้า ล้านล้านเยนเพื่อที่เอาบริษัทออกจากตลาดหุ้นแล้วก็เป็นการแก้วิกฤตนะครับการถูกแคนาดาเทคโอเวอร์มีการกดดันผู้ถือหุ้นให้ปรับโครงสร้างด้วยนะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กแล้วก็นิกกี้ครับรายงานบอกว่า เซเว่น แอนด์ ไอ Holdings เนี่ยของญี่ปุ่นกำลังจะพิจารณาซื้อกิจการโดยผู้บริหารนะครับหรือ Management Buyout ครับเพื่อถอนบริษัทออกจากการเป็นบริษัทมหาชนในตลาดหุ้นกลับมาเป็นบริษัทเอกชนโดยข้อตกลงในการซื้อกิจการครั้งนี้อาจจะมีมูลค่าสูงถึง เก้า ล้านล้านเยนหรือว่าประมาณ สอง ล้านล้านบาทนะครับการออกจากตลาดหุ้นเนี่ยจะช่วยให้บริษัทสามารถดำเนินกิจการต่อภายใต้ฝ่ายบริหารชุดปัจจุบันได้แล้วก็เป็นการลดแรงกดดันนะครับจากผู้ถือหุ้นที่จะขายสินทรัพย์ออกไปมากขึ้นรวมถึงความเสี่ยงที่จะถูกเทคโอเวอร์จากต่างชาติด้วย โดย เซเว่น แอนด์ ไอ Holdings นะครับถูกบริษัทค้าปลีกสัญชาติแคนาดา Couche-Tard นะครับเสนอเข้าซื้อกิจการเป็นเงิน สิบแปดจุดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เอ่อ หนึ่งเก้า ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านล้านเยนผู้บริหารบอกว่าเอ่อจะตั้งงบใหม่เนี่ยประมาณ เก้า ล้านล้านเยนคือสูงขึ้นนะครับ โดยทางนิกกี้บอกว่า เซเว่น แอนด์ ไอ นะครับเริ่มมีการคุยกับธนาคารบางแห่งแล้วเพื่อหารือนะครับในเรื่องการซื้อกิจการครั้งนี้แล้วก็บลูมเบิร์กก็ระบุว่าตระกูลอิโตซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง เซเว่น แอนด์ ไอ แล้วก็เป็น trading รายใหญ่ของอิโตชูเนี่ยอาจจะมีส่วนร่วมในการซื้อกิจการครั้งนี้ด้วยครับโดยโฆษกของ เซเว่น แอนด์ ไอ ก็ออกมาบอกว่าเอ่อยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแต่ก็เป็นข่าวที่พูดในแวดวงการเงินการลงทุนกันครับพี่แบงค์
ครับผมก็พอมีเรื่องหนาหูกันขึ้นมานะ ราคา เซเว่น แอนด์ ไอ เมื่อวานนี้นะ บวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะการซื้อหุ้นคืน เพื่อให้ได้หุ้นคืนกลับมาอย่างเหมาะสม อาจจะจำเป็นต้องซื้อให้มากกว่าราคาตลาด ก็เลยมีคนพยายามลากกันขึ้นไป แต่ว่าก็อย่างที่ปั๊บบอกไปนะ มันยังไม่ confirm มันมีแค่ข่าวออกมา แต่เวลาข่าวออกมาแบบนี้พี่ปั๊บสุดท้ายมันก็ confirm อยู่ดีว่ามันจะออก อ่ะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนครั้งสำคัญ น่าสนใจนะฮะ ก็ แต่ผมว่าแบบบ้านเราไม่มี ดี อาร์ ตัวนี้ใช่ไหม เท่าที่ผมจำได้ไม่มี
ไม่มี
แต่ถ้ามีอยู่ก็คงเทรด volume คึกคัก
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงาน ต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน